สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft อีกแล้วนะ
ในเซิร์ฟเวอร์ก็โชกุนเย
เซิร์ฟเวอร์ก็อตโชกุนนะครับ
้
นี่ครับ อันนี้คือ IP นะครับ อันนี้เราก็อยู่ part ที่2แล้ว
จริงอ่ะ
เธอ
ฮะ
เธอ
ครับ
เธอ
ครับ
เธอ
ครับ
เออบ้านหาย
เป็นเซิร์ฟฟรีนะครับ
บ้านอยู่ตรงไหนวะ
บ้านอยู่นี่ ปักทอด
บ้านอยู่นี่โอ้โห
ปักทอดได้ไหม
มองไม่เห็นเด้อ อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึง
เราควรจะมีบ้านเป็นตนสักที
รู้สึก
ให้ปักทอดได้ไหม
รู้สึกเหมือนของมันหาย
เนี่ยบนเนี้ยบนเนี้ย
เกิดอาถรรพ์
<laughs> ตอนนี้อยู่ใน part ที่2 ครับ
จากวันที่ถ่ายคลิปแรกตั้ง4 ปีเนี่ย ก็จะได้ถ่ายครั้งหนึ่ง
โอ้ยหิว ใครก็ได้ไป
วันนี้เราจะมาทำฟาร์มสัตว์กันครับ
คิวเล่าวัวดิ
ไปหาบัวกัน
ไม่แล้ว
ข้าวโตยังข้าวโตยัง ใครจะตัดไม้อะ
ข้าวยังไม่โตเลย
ใครจะตัดไม้
ไข่ตัด
ของเขาตัดแล้วเดี๋ยวเขาจะสร้างบ้านก่อน
เอา
ครับ
ไม่ขี้เกียจเอาที่ขุดเหล็กไปเลย
ก็ได้ละสร้างบ้านสร้างบ้าน
เข้าไผ่ตัดไม้เดี๋ยวเขาสร้างบ้าน เพราะว่าเขาตัดไม้เบิร์ดมาเยอะ
จะโอเคไหมเนี่ยจะสร้างบ้าน
แล้ว
สร้างบ้านสวยเรารู้
เป็นไหม
แต่ไผ่สร้างบ้านที่
นี่ไงเลวิน มีบ่อละวาด้วย
ไอ้โจจะเอา10 คูณ 10ไหม
10 คูณ 10ก็ได้แล้วแต่เอาแบบที่มัน สามารถสร้างของหรืออะไรเก็บไว้ได้เยอะๆ
เอาเป็น อันนั้นไม่ทำห้องเก็บของแยกดิ
ดีนะ